สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกทุกคน มื้อนี้ยายนง มาเฮ็ด หม่องเก็บไม้หม่องเก็บของ เก็บเหล็กเศษ เก็บไม้เศษ นี่ค่ะ เก็บไม้ว่าแต่ใส่เก็บเหล็ก ว่าเฮ็ดบ้านน้อยศาลาน้อยนี่ค่ะกำลัง ตาแว่นกำลัง ตั้งเสานี่ค่ะตั้งเสา นี่ เฮ็ดศาลาน้อย ไว้เก็บ ของนะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างแหละเศษไม้เศษเหล็ก บ่แม่นเศษไอ้นั่นปะเศษที่พอใส่ได้นะคะ เศษไม้เศษเหล็กนี่ค่ะ ถ้าบ่เก็บไว้ ถ้าเฮากองไว้แบบนี้นะปลวกมันก็จะขึ้นปลวกก็จะกิน จำเป็นก็ต้องเฮ็ดหม่องไว้นี่เฮ็ดศาลาน้อย เฮ็ด หม่องเก็บ สูงจากดินบ่ให้ปลวกกิน ปลวกแห้งแห้งพี่น้องปลวกหลายค่ะปลวกหลาย ว่างไว้แค่ คืนหนึ่งสองคืนตื่นยามมื้อเช้ามาหงายเบิ่งมาจับพลิกเบิ่ง ปลวกกินเต็ม ไปเก็บเศษเหล็กเศษไม้เนี่ยนะค่ะ นี่ เศษปุ่นกองหนึ่งค่ะคุณ เก็บเศษไม้เศษนี่ไม้แบบนี้ อันนี้อันกับ เก็บไว้ใส่ประโยชน์ เพื่อได้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ได้เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเก้าอี้ เฮ็ดแคร่นั่งเนาะนี่ ก็เลย หาหม่องไว้ก่อน กองไว้มันก็ ปลวกจะกินหมด อันนี้ก็เลยใส่เหล็กเศษเนี่ยค่ะใส่เหล็กเศษ เฮ็ดเสา เฮ็ด เฮ็ดเสาเฮ็ดคานเฮ็ด เขาเอิ้นหยังนะยายนงก็เอิ้นบ่ถือ ยายนงก็เอิ้นบ่เป็นเนาะ นี่ก็เฮ็ดของ จะเอาเหล็กนี่ละเฮ็ดไอ้ เดี๋ยวจะประกอบแล้วขึ้นเสา เฮ็ด แล้วก็จะทาสี ทาสีบ่ให้สนิม บ่ให้ มันเข้าสนิมเนาะเอาสีมาทาแต่ว่าเอานี่ก่อน เฮ็ดให้เป็นรูปเป็นร่าง กำลังเฮ็ดมันให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก่อน มุงหลังคา เป็นรูปเป็นร่างก็จะเอาสีมาทา ให้มันทนทานกว่าอันนี้เนี่ยนี่มันเป็นสีแดง เข้าสนิมหมดละ นะคะ ยายนงก็จะอัน มาจัดนั่นจัดนี่ซอยตาแว่น บางไหนที่ว่าเฮ็ดยากเนาะก็ต้องจับซอยกันเฮ็ดซอยกันไป เฮ็ดหมอง เก็บเศษไม้เศษเหล็กไป ไว้แต่เฮ็ดโต๊ะเฮ็ด ไว้เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งนั่งเฮ็ดแคร่ เฮ็ดขามันเนาะ ก็พอได้นั่งได้ นั่งพักนั่งเศร้า แนวที่เฮ็ด ยายนงไปจับซอยตาแว่นกันเด้อพี่น้อง จับซอยตาแว่นกัน เฮ็ดแล้วยายนงจะ รีวิวให้เบิ่งอีก อันนี้กำลังเริ่ม ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ